ชาดกเรื่องพระมหาชนกผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมีตอนที่19จากตอนที่แล้วพระมหาชนกได้เสด็จออกผนวดด้วยพระราชารไทยที่มั่นคง แต่ก็ถูกพระนางศรีวลีเทวีและเหล่านางสนมใช้อุบายอันชาญฉลาดเข้าขัดขวางพระองค์ทุกวิธีทางเพื่อรั้งให้ทรงอยู่เสวยเบญจากกามคุณในราชสมบัติต่อไปเมื่อพระโพธิสัตว์เจ้าเสด็จออกจากพระนครไปได้ระยะหนึ่งทรงหยุดพระดำเนิน แล้วหันมารับสั่งว่าพวกท่านจงลงราชทันแก่ผู้ที่ข้ามร้อยที่เราจะขีดนี้แล้วก็ส่งใช้ไม้ขีดเป็นรอยเส้นขนาดใหญ่ขวางทางเอาไว้แล้วก็เสด็จดำเนินต่อไปมหาชนจึงไม่กล้าข้ามรอยขีดนั้นไป พระนางสีวลีเทวีทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ทรงหันพระปริศดางเสด็จไปอย่างไม่อาวรก็ไม่สามารถจะกลั้นโศกาดูนไว้ได้จึงกันแสงจนล้มขวางทางกลิ้งเกลือกไปมาทำรอยขีดนั้นให้เลอะเลือนล่วงเลยรอยขีดนั้นแล้วก็ทรงลุกขึ้น เสด็จตามพระราชสวามีไปมหาชนเมื่อเห็นว่ารอยขีดนั้นหายไปแล้วจึงรีบพากันตามเสด็จพระเทวีไปอีกในสมัยนั้นมีดาบทรูปหนึ่งชื่อนา เป็นผู้ทรงอภิญญาสมาบัติได้เห็นด้วยทิพยจักษสูว่าพระมหาชนกได้เสด็จออกพนวดแต่ไม่สามารถให้พระนางศรีวลีเทวีและเหล่าข้าราชบริพารกลับพระนครได้กําลังได้รับความลำบากเกิดความการุณาคิดจะช่วยเหลือ ได้หาะไปสถิตยอยู่ในอากาศตรงเบื้องพระพักของพระโพธิสัตว์แล้วกล่าวว่าประชุมชนนี้นะส่งเสียงดังเหลือเกินคนเหล่านี้นะเป็นพวกไหนหนอเดินทางมากับท่านผู้เป็นสมณะทําเหมือนเล่นหยอกล้อก,กันอยู่ในบ้านพระมหาสัตว์ก็ตรัสตอบว่า ประชุมชนนี้น่ะต่างข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าเป็นผู้ละจากพวกเขาแล้วล่วงเขตแดนคือกิเลสได้แล้วเป็นผู้ไม่มีเย่าเรือนเป็นผู้ไม่เจือด้วยความเพลิดเพลินทั้งหลายท่านก็รู้อยู่จะถามทำไมท่านไม่ได้ฟังข่าวบ้างหรือว่า พระมหาชนกนะทิ้งวิเทหรัตษ์ออกบวชนารทดาบทต้องการให้พระโพธิสัตว์สมาทานมั่นจึงถวายข้อคิดว่าพระองค์นะเพียงแต่ทรงเพศบรรพชิตนี้จะสำคัญว่าเราข้ามพ้นกิเลสแล้วหาได้ไหม กรรมคือกิเลสนี้นะไม่ใช่ว่าจะพึงข้ามได้ด้วยเหตุเพียงเท่านี้เพราะยังมีอันตรายอยู่มากพระโพธิสัตว์ก็ตรัสว่าข้าพเจ้านะไม่ได้ปรารถนาเฉพาะกามในมนุษย์โลกที่บุคคลเห็นแล้วเท่านั้นถึงแม้กรรมในเทวโลกที่บุคคลมองไม่เห็น ก็ไม่ปรารถนาเพราะฉะนั้นอันตรายจะเกิดขึ้นกับข้าพระเจ้าซึ่งมีปกติอยู่ผู้เดียวอย่างนี้นะได้อย่างไรนรทธดาบทกล่าวว่าอันตรายนะมีมากทีเดียวคือความหลับความเกียจคร้านความง่วงเหงา ความขัดเคืองใจความเมาในอาหารความมัวเมาในสรีระและมัวเมาในที่อยู่อาศัยอันตรายเหล่านี้นะยังมีอยู่ในพระองค์ดูก่อนสมณะพระองค์นะเป็นผู้มีพระรูปงามหน้าเลื่อมใส มีผิวพันธุ์ผุดผ่องดุจทองคําเมื่อพระองค์รับสั่งว่าอัตมภาพละราชสมบัติออกผนวดคนทั้งหลายจักถวายบิณฑบาตอันโอชาประนีตแก่พระองค์พระองค์ทรงรับพอเต็มบาทเสวยพอควรแล้วเข้าสู่บารรณศาลา บันทมณที่ลาดไม้หลับกรนอยู่ครั้นตื่นในระหว่างก็จะพลิกกลับไปกลับมาเมื่อถึงเวลาบำเพ็ญวัดเนี่ยรงเหยียดพระหัตถและพระบาทลุกขึ้นจับราวจีวรเกียรติคร้านไม่จับไม้ขวาดขวาดอาสมไม่นำน้ำดื่มมา บันทมหลับอีกมัวตรึกถึงกามวิตกเมื่อเป็นเช่นนั้นพระองค์ก็จะไม่พอพระราชาหฤทัยในบนรรพชาอันตรายจะบังเกิดขึ้นกับพระองค์อย่างนี้แหละพระโพธิสัตว์ได้ฟังคำสอนอันเป็นมัทระวาจาของนารทดาบทแล้ว ก็ตรัสถามว่าข้าแต่ท่านดาบทผู้เจริญคำสอนของท่าน,นช่างประเสริฐแท้ท่านพร่ำสอนข้าพระเจ้าเหมือนมารดาสั่งสอนบุตรน้อยข้าแต่ท่านผู้เนิรทุกท่าน,นเป็นใครหนอ นารธดาบทกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญชนทั้งหลายรู้จักอัตมภาพโดยนามว่านารทะโดยโคดว่ากัสปะอัตมภาพมาหาพระองค์เพราะรู้ว่าการสมาคมกับสัตบุรุษทั้งหลายยังประโยชน์ให้สำเร็จได้ จากนั้นก็ได้ถวายโอวาทเพื่อจะได้มีหลักในการบําเพ็ญสมณธรรมว่าขอพระองค์จงทรงยินดีในบรรพชานี้ขอวิหารธรรมจงเกิดแก่พระองค์กิจอันใดยังพร่องด้วยศีลด้วยการบริกรรมและฌานพระองค์ จงทรงบำเพ็ญกิจอันนั้นให้บริบูรณ์จงประกอบด้วยความอดทนและความสงบระงับอย่าถือพระองค์ว่าเป็นกษัตริย์จงทรงคลายออกเสียซึ่งทิฏฐิมานะจงบำเพ็ญกุศลกรรม,มบทวิชชาและสมณธรรม แล้วประพฤติพรหมจรรย์ด้วยความเคารพเถิดโอวาทของนารทดาบทนั้นไพเราะนักแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เคยตรัสไว้ว่าสัตว์ผู้เกิดมาแล้วพึงเป็นผู้มีสติทุกเมื่อพึงเว้นขาดจากกามทั้งหลาย ครันเว้นขาดกามเหล่านั้นแล้วก็จะข้ามโอคะไปได้เหมือนบุคคลวิทน้ำในเรือแล้วไปถึงฝั่งฉะนั้นการจะข้ามห่วงน้ำคือโอคะเพื่อไปสู่ฝั่งพระนิพพานอันเป็นเอกันตะบรมสุขได้นั้นต้องเอาชนะกิเลส ระดุดทุลีทั้งหลายที่เป็นตะกอนนอนนิ่งอยู่ในขันธสันดานของตัวเราให้ได้โดยเฉพาะกิเลสสามตระกูลหลักๆคือโลภะโทสะโมหะเราจะต้องมันขจัดให้หลุดล่อนออกไปจากใจตามปกติแล้ว กิเลสทั้งหลายสามารถฟูขึ้นและเกิดขึ้นในใจได้ตลอดเวลาเราจะต้องสำรวมระวังและไม่ประมาทไม่ย่อท้อในการบำเพ็ญจิตภาวนาแล้วสักวันหนึ่งก็จะสามารถข้ามโอคะไปได้พระบรมศาสดาได้ตรัสสอนไว้ว่า ผู้ใดกำจัดโลภะได้แล้วไม่โลภในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความโลภความโลภย่อมหมดไปจากใจผู้นั้นเหมือนหยาดน้ำตกจากใบบัวผู้ใดกำจัดโทสะได้แล้วไม่โกรธเคืองในอารมณ์ที่น่ากโกรธเคืองโทสะ ย่อมตกไปจากใจผู้นั้นเหมือนผลตาลสุกหล่นจากขั้วผู้ใดกำจัดโมหะได้แล้วไม่หลงในอารมณ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความหลงผู้นั้นย่อมกำจัดความหลงได้เหมือนอาทิตย์อุทยัยขจัดความมืดให้หมดไปฉะนั้น ครั้นนาระทะดาบทถวายโอวาทแด่พระภูธิสัตว์เสร็จแล้วก็หอกกลับไปยังที่อยู่ของท่านตามเดิมจากนั้นก็มีดาบทอีกรูปหนึ่งชื่อมิคาชินะซึ่งเพิ่งออกจากฌานสมาบัติ กำลังตรวจดูโลกเห็นพระโพธิสัตว์เสด็จออกผนวดจึงเหาะมาปรากฏตนอยู่ในอากาศเพื่อถวายโอวาทแก่พระโพธิสัตว์เพื่อประโยชน์จะให้มหาชนกลับพระนครดุดเดียวกับนารทดาบทครั้นได้สนทนาไต่าถามชื่อเสียงเรียงนามพอรู้จักกันแล้ว จึงได้ทูลถามสาเหตุของการบวชว่าพระองค์ทรงละช้างม้าชาวพระนครและชาวชนบทเป็นจำนวนมากเพื่อออกผนวดทั้งนี้เพราะเหตุที่ชาวชนบทมิตรอมมาและพระประยุรญาตได้กระทำความผิดต่อพระองค์ หรือว่าพระองค์ได้ประพฤติผิดต่อคนเหล่านั้นหรืออย่างไรจึงทรงละอิสริยสุขมาพอพระหฤทัยในการเที่ยวบินธบาทนะพระโพธิสัตว์ได้สดับคำถามถึงสาเหตุของการทรงออกผนวดด้วยอัธยาศัยไมตรีจากท่านมิคาชินะดาบทแล้ว ก็ทรงชุ่มชื่นพระหรไทยัยแต่พระองค์จะตรัสตอบอย่างไรนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป